สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็นลิปช็อกโกแลตจากแบรนด์จีนนะคะ คือเนี้ยเรายังไม่แน่ใจเลยนะว่าแบรนด์เขาอ่านออกเสียงว่าอะไรนะคะ แต่คำภาษาไทยที่แบบ Shopee เขียนก็คือ Qibest นะคะเออแต่แบบไม่แน่ใจไงว่าถ้าคนจีนเขาเรียกเขาอาจจะอ่านว่าฉี่หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น คิว ไอ นะคะ ก็เดี๋ยวแบบจะขึ้นชื่อแบรนด์ให้แล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็แบบเนี่ยเขาเป็นลิปแบบลิป white chocolate คือแพ็กเกจน่ารักมาก คือโดนตกมาจากแพ็กเกจเลยนะคะ แล้วก็ที่หน้าแพ็กเกจนะคะ เขาจะเขียนว่า chocolate silky lip matte นะคะ น่าจะเป็นชื่อรุ่นของเขานะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นแพ็กเกจซองของเขานะคะ น่ารักมาก เหมือนซองขนมนะคะ น่ารักน่ารัก ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆแหละทุกคน เป็นภาษาจีนทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์บอกอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปแกะแล้วก็ไปอ่านคำเคลมกันนะคะ ตอนนี้เราก็เช็คราคาให้ทุกคนนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่แท่งละ สี่สิบเจ็ด บาท แต่ถ้าแบบเราซื้อเป็นคู่นะคะ ก็คือจะลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยทุกคน ก็ตกแท่งละ ยี่สิบ กว่าบาทนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอ่านคำเคลมให้ทุกคนฟังนะคะ แต่อาจจะแบบสรุปย่อๆนะคะ คือเขาไม่มีภาษาไทยนะ แล้วพอเอามาแปลก็คือจะงงๆมากเลย ก็คือเขาบอกว่าเขาให้สัมผัสที่เรียบเนียนนะคะ เนื้อนุ่มลื่นเหมือนช็อกโกแลตเลย แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ pigment แน่น แล้วก็เขาบอกว่าเนื้อของเขานะคะ นุ่มเป็นพิเศษเลย แล้วก็สามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปาก แล้วก็เบลอร่องปากได้นะคะ แล้วก็เนื้อของเขานะคะ เขาบอกว่าเขาเป็นเนื้อ velvet matte นะคะ แล้วเขาก็ยังบอกว่าเขาติดทนนานด้วยนะ ปริมาณอยู่ที่แท่งละ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ทั้งหมดเขาน่าจะมี เก้า เฉดสีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวกันทั้งหมด หก เฉดสีนะคะ ทุกคน หก เบอร์นะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ นี่จะเป็นตัวแท่งของเขานะคะ คือแท่งเขาไม่ได้มีความขาวไปซะทีเดียวนะ เขาจะมีความสีแบบสีเหมือน white chocolate แต่ทุกคนจะมีความขาวแบบนวลๆนะคะ แล้วก็จะมีชื่อแบรนด์นะคะ ขนาดแบบก็เล็กกระทัดรัดแบบพกพาง่ายเลย แล้วก็ที่ด้านล่างนะคะ เขาจะมีเบอร์บอกนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นเบอร์แรกของเขานะคะ จะเป็นเบอร์หกศูนย์ศูนย์นะคะ คือเขาจะมีความแดงก่ำๆ มีความติดชมพูนิดๆนะคะ วันนี้ขอสวอตแบบนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะแบบไม่พอหกสีนะ สีสวยมาก แล้วก็สัมผัสแรกคือเนื้อดีเนื้อนุ่มมากนะคะ นี่นะคะทุกคนคือเนื้อดีมาก จะบอกว่าสัมผัสแรกที่ทาลงไปบนปากนะคะ เนื้อเบาเนื้อนุ่มแบบเนื้อละเอียดเลยอะทุกคน เนื้อแบบมีความฟูๆเหมือนแป้งอะทุกคน เนื้อนุ่มมากๆนะคะ คือรู้สึกว่าเขาเป็นลิปแบรนด์จีนที่เนื้อดีที่สุดเท่าที่เราเคยใช้มาเลยนะคะ แล้วก็คือสีเป็นไงทุกคนสวยปะ สีแบบแซ่บมากขับผิวมากนะคะ จะเป็นแบบแดงก่ำๆจะมีความที่ออกชมพูเนี่ยทาที่ปากจะมีความออกชมพูมากกว่านะคะ ถ้าแบบเราอยากให้ออกแดงกว่านี้ก็เติมเข้าไปหน่อยนะคะ สีนี้ก็คือจะมีความสดใสนะคะ แต่คือประทับใจเรื่องเนื้อมาก ชอบมากนะคะ เบอร์ต่อไปนะคะ จะเป็นเบอร์หกศูนย์สามนะคะ นี่จะเป็นสีชมพูนูดนะคะ กลัวป่วยเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน คือในภาพโปรโมทเขาดูเข้มกว่านี้นะ ก็เดี๋ยวต้องลองไปทาที่ปากกันก่อนนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง นี่ค่ะ คือเขาเป็นสีนูดเลยทุกคน คือภาพโปรโมทของเขาอะจะเป็นสีชมพูที่มีความอมส้มๆนะคะ แต่อันเนี้ยไปทางชมพูนูดเลย แต่ก็ไม่ได้นูดแย่ ไม่ใช่นูดป่วยนะคะ คือเป็นนูดสายฝอเลยนะ ก็สวยนะคะ สีนี้คือใครที่แบบชอบสีนูดน่าจะชอบนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถทาเป็นสีเบจปากได้ด้วย อืม เบอร์หกศูนย์สามนะคะ ต่อไปนะคะ เบอร์หกศูนย์ห้าค่ะ คือเขาจะเป็นสีชมพูออกตุ่นๆที่จะมีความอมส้มนิดๆนะคะ นี่ค่ะ คือพอทาที่ปากอะเขาจะเป็นชมพูที่ออกจ๋ากว่า แบบมัน มันจะไม่ได้ออกชมพูตุ่นเหมือนที่สวอตบนมือ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เห็นปะ บนมือจะมีความที่ออกชมพูตุ่นๆ ชมพูออกเข้มๆกว่านะคะ แต่บนปากเนี่ยจะเป็นชมพูที่ออกสดใสกว่า แต่ว่าเขาก็จะมีความอมส้มๆอยู่นะแล้วก็วันนี้ปากเราแตกแบบหนักหน่วงเลยนะคะทุกคน ตอนแรกยังคิดเลยว่าวันนี้จะมารีวิวลิปได้ไหม แต่ก็คือทาได้ดีมากนะคะ ไม่เห็นความเป็นปากแตกเลย แล้วแบบเนื้อเขามันไม่แห้งอ่ะ เนื้อมันมีความชุ่มชื้นนะคะ มันก็เลยแบบเออเรียบเนียนกบปากแตกไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเบอร์หกศูนย์หกนะคะทุกคน ก็จะเป็นสีส้มที่มีความอมน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็จะมีความออกนูดๆหน่อยนะ นี่นะคะทุกคน คือสีนี้ก็มีความไม่ตรงปกนะ คือในภาพโปรโมทอะเขาจะเป็นสีส้มที่มีความสดใสสดใสหน่อย แต่อันเนี้ยคือจะเป็นส้มที่มีความอมน้ำตาลออกนูดๆหน่อยนะ แต่ว่าเราชอบนะคะ สีนี้สวยนะ ถ้าแต่งหน้าโทนส้มหรือแต่งหน้าโทนน้ำตาลแล้วทาลิปสีนี้อะคือสวยมาก คือเป็นสีที่แบบดูมีเสน่ห์นะคะ มียังไงอะแบบมีความดูแพงอะทุกคน แล้วก็มีความขับผิวมากๆนะ นี่จะเป็นเบอร์หกศูนย์เจ็ดนะคะทุกคน คืออันเนี้ยเรายังไม่แน่ใจอะว่ามันคือสีอะไร คือยังดูไม่ออกนะคะ ว่าจะออกมาเป็นแดงหรือจะออกมาเป็นส้มหรือจะออกมาเป็นน้ำตาลเลย แต่ในภาพโปรโมทเขาเป็นสีแบบส้มอิดๆนะ แต่อันเนี้ยเราว่าน่าจะไปน้ำตาลมากกว่านะ นี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน คือสีนี้ก็ไม่ตรงปกอีกแล้วอะ คือเสียดายมาก คือก่อนที่เราจะสวอตลงบนมือเมื่อกี้นะคะ เราก็ปัดดูรูปโปรโมทเขาก่อนนะ แล้วคือเราเห็นรูปโปรโมทเขาเราก็รู้สึกว่าสีต้องใช่แน่ๆ คือต้องเป็นสีที่ชอบแน่ๆ เพราะว่าเราชอบสีที่เป็นโทนแบบแดงกำๆส้มๆหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งสีในภาพโปรโมทมันจะออกแบบส้มอิดๆหน่อย ส้มอมแดงกำๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คือมัน <laughs> มันออกมาเป็นสีเนี้ยทุกคน <laughs> คืออันเนี้ยเขาจะเป็นชมพูที่มีความอมน้ำตาลน้ำตาลน่ะทุกคน คือสีจะออกแบบออกชมพูกะปิกะปิหน่อย เนี่ยเห็นไหมคะ นี่นะกับสีนี้ เออ เขาจะออกชมพูกะปิ คือรู้สึกว่าเขาโดดไปไกลจากภาพโปรโมทเขามากนะ คือแบบ ไม่ตรงปกแบบมากๆเลยอ่ะ สีนี้คือสีเนี้ยแอบเสียใจนะคะ แต่ก็สีของเขาก็ไม่ได้แย่นะคะ สีก็สวยสามารถใช้ได้จริง แต่ก็เออมันก็แอบเฟลอะทุกคนที่เราสั่งแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราสั่งอะเนาะ อืม นี่นะคะเบอร์หกศูนย์เก้าจะเป็นส้มที่ส้มอมแดงๆออกส้มอิดส้มอิดนะคะ นี่ค่ะทุกคนสีนี้ตรงคือสวยมากชอบสีนี้มากนะคะ คือตอนแรกที่สวอตบนมือเราบอกทุกคนว่าเขาจะออกส้มอิดส้มอิดหน่อยใช่ปะแต่พอมาทาที่ปากนะคะ คือเขาจะมีความออกไปทางแดงก่ำๆมากกว่า คือจะเป็นแดงก่ำๆที่มีความอมส้มๆหน่อย คือสีสวยมากทุกคน คือชอบมากนะคะ แล้วเขาก็มีความขับผิวมากๆนะคะ คือเนี่ยหน้าก็จะดูสว่างดูผ่องขึ้นมาเลย แล้วก็สีนี้ใส่เกาได้เลยนะคะ คือแนะนำมากๆเบอร์หกศูนย์เก้านะคะ เชียร์สวยมากทุกคน ครบแล้วนะคะทุกคนสำหรับหกเฉดสีที่เราซื้อมานะคะ จริงๆก็คือสวยทุกสีนะคะ แล้วก็เป็นสีที่หยิบใช้ได้ทุกๆวันเลย แต่จริงๆมันก็มีแอบเฟลบ้างอะทุกคนที่แบบเออสีมันไม่ตรงปกอะโอเคเดี๋ยวเราจะมาอ่านสรุปคำเคลมของเขาสักนิดละกัน ก็สัมผัสเรียบเนียนก็คือจริงเลยนะคะ อย่างที่เราบอกว่าวันนี้เราปากแตกแบบเยอะมากๆ แต่ก็คือทาได้เรียบเนียนมากนะคะ ไม่เห็นปากแตกเลย เนื้อสัมผัสนุ่มลื่นก็คือเนื้อของเขาอะมันมีความนุ่มมีความละเอียดแบบเป็นเนื้อเบาๆเนื้อแบบ ฟูๆอ่ะทุกคน แล้วเวลาทาคือจริงๆไม่ต้องใช้นิ้วเกี่ยก็ได้ พอเราทาไปแล้วเราก็แบบเม้มๆอย่างเงี้ย เนี่ย ก็คือทั่วปากแล้วนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะก็คือไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ไม่ได้มีความแบบนึบๆหรือว่าอะไรเลยนะ เป็นความแบบนุ่มๆปากไปเลยนะคะ แล้วก็ pigment ชัด อันนี้ให้จริงๆ pigment ชัดสีแน่นมากๆนะคะ เนี่ยดูอย่างที่สวอตนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็เบลอร่องปากนะคะ คือสำหรับอันนี้เราเฉยๆนะ มันก็ยังเห็นร่องปากได้ชัดนะคะ ไม่ได้แบบมีความเบลออะไรขนาดนั้นอะแล้วก็ในเรื่องของความติดทนก็คือติดทนในระดับหนึ่งนะคะ คือต้องใช้ทิชชู่เปียกแบบถูๆถูๆอะแต่ว่าไม่ต้องถึงระดับใช้ cleansing อืมก็ติดทนดีในระดับหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความเคลมแล้วก็อายุการใช้งานเขาสามารถเก็บรักษาได้ สามสิบหก เดือนนะคะทุกคน ค่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ